สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมโครงการบ้านทาวน์โฮมค่ะ ในย่านของเทพารักษ์กับโครงการ Gusto เทพารักษ์ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะน่าอยู่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าอยู่บนถนนเทพารักษ์เดินทางได้อย่างสะดวกสบาย เชื่อมต่อกับถนนได้หลายสายเลย ทั้งถนนบางนาตราด บางพี หรือว่าจะเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาภิเษกก็ได้ค่ะ และสำหรับภายในโครงการนี้นะคะ ที่โบบอกว่าน่าอยู่ เพราะว่าบรรยากาศโครงการค่อนข้างร่มรื่นนะคะ และที่สำคัญเลยค่ะ บ้านหลังที่โบจะพาไปชมกันตรงนี้ อยู่ที่ซอย 6 ค่ะ แต่เป็นบ้านหัวมุมติดกับถนนเมนหลักเลยค่ะ บ้านเลขที่ 99/188 ในบ้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านหลังนี้กันแล้วนะคะ บ้านที่โบจะพามาชมกันค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาด 2 ชั้น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ที่จอดรถค่ะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่ 19 ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมด้านในบ้านกันดีกว่าค่ะ เริ่มจากบริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ ที่โบยืนอยู่เมื่อสักครู่ตรงนั้นนะคะ ก็สามารถจอดรถได้ 1 คัน เดินเข้ามาในตัวบ้านเราจะเจอกับโถงขนาดกว้างแบบนี้นะคะ ซึ่งคุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ อย่างเช่นนะคะโซฟา ก็จะสามารถทำเป็นมุมรับแขกได้ แล้วก็มีผนังวอลเปเปอร์ติดให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณผู้ชม และที่สำคัญบ้านหลังนี้นะคะเขาออกแบบมาดีไซน์น่าอยู่จัดสรรพื้นที่ได้อย่างลงตัวเลย มีเคาน์เตอร์ตรงนี้ค่ะ ซึ่งคุณสามารถเตรียมอาหาร หรือว่าใช้เป็นมุมนั่งทำงานนะคะ หรือว่าจะทำเป็นมุมรับประทานอาหารค่ะ ตรงนี้ก็เหมาะเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังบ้านกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูอีกหนึ่งห้องด้านหลังค่ะ ด้านหลังบ้านตรงนี้นะคะ มีการต่อเติมแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะนะคะ ซึ่งเขาสามารถทำเป็นห้องครัวนะคะทำเป็นห้องครัวคือรองรับครัวไทยได้ด้วยนะคะคุณผู้ชม มีเครื่องดูดควัน แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ built-in ให้อย่างครบครันเลยค่ะ ค่ะสำหรับชั้นหนึ่งตรงนี้ยังมีอีกหนึ่งห้องน้ำนะคะ ด้านในห้องน้ำก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลยค่ะ บ้านหลังนี้ออกแบบมาพิเศษมากๆเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวโบจะพาไปชมชั้น 2 แต่เอ๊ะ เราจะขึ้นไปยังไงดีล่ะคะ ประตูลับอยู่นี่ค่ะ ขึ้นไปชั้น 2 กันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนกันนะคะสำหรับชั้นบนชั้น 2 ตรงนี้จะมีทั้งหมด 3 ห้องด้วยกันค่ะ ห้องแรกเลยนะคะก็คือห้อง Master Bedroom ห้องนี้ค่ะ ห้องนี้ค่อนข้างกว้างนะคะ และก็ความพิเศษสำหรับห้องนอนใหญ่คือเขาทำเพดานสูงค่ะคุณผู้ชมทำให้เรารู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วก็รู้สึกว่าบ้านมันโปร่งมันโล่งนะคะ แล้วก็มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนค่ะ ที่สำคัญเลยค่ะ ห้องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขามีติดหน้าต่างบานใหญ่ ๆ แบบนี้ คุณจะได้รับแสงธรรมชาติ และก็ช่วยประหยัดไฟด้วยค่ะ สำหรับห้องนอนใหญ่นะคะ จะอยู่ในส่วนของด้านหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีระเบียงด้วยค่ะ คุณสามารถออกไปรับลมได้ค่ะ สำหรับชั้น 2 นี้นะคะ จะมีอยู่ 1 ห้องน้ำที่อยู่ด้านในห้อง Master Bedroom แห่งนี้ค่ะ ห้องน้ำค่อนข้างกว้าง และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ เดี๋ยวโบจะพาไปดูอีก 2 ห้องนอนนะคะ เริ่มต้นที่ห้องนอนเล็กก่อนเลยค่ะ ห้องนอนเล็กที่นี่นะคะ เขาออกแบบไอเดียเป็นห้องพระค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศดีด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้าน ห้องจะเงียบสงบมากๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวโบจะพาไปชมห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ที่เป็นห้องนอนเล็กค่ะ ห้องนี้คุณสามารถวางเตียงไซส์ขนาด 5 ฟุตได้แบบเหลือๆนะคะ ห้องกว้างเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆ ให้คุณสามารถรับลมและรับแสงธรรมชาติได้เหมือนกันค่ะ
การเดินทางไปยัง Gusto เทพารักษ์ เริ่มต้นที่หน้า BTS แบริ่ง ขับตรงไปประมาณ 1.9 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเทพารักษ์ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก 12 กิโลเมตรเพื่อกลับรถ ขับตามทางต่อไปอีก 650 เมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยที่ดินไทย จากนั้นขับตรงไปอีก 1 กิโลเมตร จุดหมายจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
และนี่ก็คือบ้านทาวน์โฮมนะคะ Gusto เทพารักษ์ค่ะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ส่วนใครที่ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะลองมาชมสถานที่จริง ชมบ้านหลังนี้ ติดต่อพวกเราผ่านทางทีมงานได้เลยค่ะ ที่ J Asset Management หรือว่านะคะที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ นอกจากหลังนี้แล้วโบยังมีอีกหลายหลังเลยที่จะพาไปชมกันนะคะ ยังไงติดตามกันได้ค่ะ และเรายังมีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ EP หน้าอยากไปชมบ้านที่ไหน พิมพ์มาบอกกันได้สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ